คุณแม่หลาย ๆ ท่านคงมีความกังวลใจและสงสัยใช่ไหมคะ ว่าเจ้าตัวเล็กของเรารับประทานอาหารเพียงพอหรือเปล่า วันนี้เรามีวิธีการสังเกตง่าย ๆ ค่ะ โดยดูได้จากการเจริญเติบโตของเจ้าตัวเล็กนั่นเอง เนื่องจากว่าเด็กในวัย ศูนย์ถึงห้า ปี จะมีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วค่ะ ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องวัดการเจริญเติบโตทุกๆ สาม เดือน เพื่อติดตามการเปลี่ยนแปลง และให้คุณแม่มีส่วนในการส่งเสริมการเจริญเติบโต และเพื่อป้องกันภาวะโภชนาการทั้งขาดและเกิน โดยเราจะมีวิธีที่นิยมใช้ในการประเมินก็คือ การชั่งน้ำหนักและการวัดส่วนสูงค่ะ คำว่ากินไม่พอเราไม่ได้หมายถึงปริมาณอาหารเพียงอย่างเดียว แต่เราหมายถึงปริมาณสารอาหารที่เพียงพอด้วย เนื่องจากว่าเด็กในวัย หนึ่งถึงห้า ปี ควรจะได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน ห้า หมู่ และปริมาณที่เหมาะสม ดังนี้ค่ะ หมู่ที่หนึ่ง เนื้อสัตว์ต่างๆ อาหารหมู่นี้มีความสำคัญมาก เนื่องจากเป็นแหล่งสำคัญที่ให้สารอาหารประเภทโปรตีน ช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อและเนื้อเยื่อของร่างกาย ทำให้ร่างกายเจริญเติบโต ช่วยในเรื่องของน้ำหนักและส่วนสูง ช่วยในเรื่องของการสร้างอวัยวะต่างๆของร่างกาย แหล่งอาหารของหมู่นี้ได้แก่ ไข่ แนะนำให้กินวันละหนึ่งฟอง นม แนะนำให้ดื่มครั้งละ สองร้อยสี่สิบ ซีซี สามถึงสี่ ครั้งต่อวัน เนื้อสัตว์ แนะนำให้กินวันละ สอง ช้อนโต๊ะ และคุณแม่สามารถใช้ถั่วเมล็ดแห้งต่างๆ ผลิตภัณฑ์จากถั่ว ทดแทนเนื้อสัตว์ได้เป็นบางมื้อค่ะ หมู่ที่สอง ข้าวแป้ง อาหารหมู่นี้เป็นแหล่งสำคัญที่ให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต ซึ่งให้พลังงานแก่ร่างกาย ได้แก่ ข้าว แป้ง เผือก มัน ผลิตภัณฑ์จากข้าวแป้งต่างๆ เช่น ขนมปัง เส้นก๋วยเตี๋ยว แนะนำให้กินวันละหนึ่งถ้วยตวงครึ่งค่ะ หมู่ที่สาม พืชผักต่างๆ อาหารหมู่นี้เป็นแหล่งสำคัญที่ให้สารอาหารประเภทวิตามินและเกลือแร่หลายชนิด มีส่วนช่วยในการสร้างกระดูก เนื้อเยื่อ และโลหิต บำรุงสุขภาพให้ร่างกายแข็งแรง มีกากใยอาหาร ช่วยในเรื่องของการขับถ่าย แนะนำให้กินวันละ สี่ ช้อนโต๊ะต่อวันค่ะ หมู่ที่สี่ ผลไม้ต่างๆ อาหารหมู่นี้เป็นแหล่งสำคัญที่ให้วิตามินและเกลือแร่ เช่นเดียวกับหมู่ผัก แถมยังมีกากใย ช่วยป้องกันอาการท้องผูก แนะนำให้กินวันละเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงค่ะ หมู่สุดท้าย หมู่ที่ห้า ไขมัน เป็นแหล่งอาหารที่ให้พลังงาน อีกทั้งยังช่วยละลายและดูดซึมวิตามินต่างๆที่ละลายในไขมัน เพื่อให้ร่างกายสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ คุณแม่สามารถนำมาทำเมนูอาหารที่ลูกชอบ เช่น ผัด ทอด โดยแนะนำให้กินประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะต่อวันค่ะ ปัญหาเจ้าตัวเล็กกินไม่พอโดยส่วนใหญ่จะเกิดได้ตั้งแต่เด็กอายุหนึ่งขวบปีขึ้นไป ซึ่งจะมีปัญหาอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง เด็กหลังอายุหนึ่งปีขึ้นไป ความสนใจในเรื่องของการกินจะลดลง เนื่องจากว่าเด็กส่วนใหญ่จะสนใจในเรื่องของการเล่น ซึ่งเป็นเรื่องปกติของเด็กวัยนี้ค่ะ สอง กิจกรรมในแต่ละวันของเด็ก สาม สภาพอารมณ์และจิตใจ สี่ อาการเจ็บป่วยต่างๆ เช่น เป็นหวัด ไม่สบาย มีแผลในช่องปาก ท้องผูก หรือท้องเสีย ห้า ความไม่สุขสบายตามช่วงวัย เช่น ฟันขึ้น หก สภาพอากาศต่างๆ เช่น ในสภาพอากาศที่ร้อน เด็กจะกินอาหารน้อย แต่ดื่มน้ำมากค่ะ สาเหตุเหล่านี้ล้วนเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เจ้าตัวเล็กมีโอกาสเกิดภาวะขาดสารอาหาร ซึ่งปัญหาที่จะตามมาก็คือ หนึ่ง เด็กจะเจริญเติบโตช้า น้ำหนักส่วนสูงต่ำกว่าเกณฑ์ สอง ภูมิต้านทานในร่างกายลดลง มีโอกาสเกิดเจ็บป่วยได้ง่าย สาม พัฒนาการช้าไม่เป็นไปตามวัยค่ะ ถ้าเด็กน้ำหนักไม่เพิ่ม ส่วนสูงไม่ขึ้น ร่วมกับมีภาวะซึมร่วมด้วย คุณแม่อย่าได้นิ่งนอนใจ รีบพาลูกน้อยไปพบแพทย์อย่างเร่งด่วนนะคะ